สุขสบายดีขอเจริญพรออกตนญาติโยมผู้มีบุญทั้งหลาย มื้อนี้อาตมาภาพเดินทาง ไปเมืองวีระบุรี บ้านป่าผักเนา จุดซุ้มเมืองวัง ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด บ้านนาบ่อ ฮอดบ้านนาบ่อแล้วก็แวะร้าน ร้านซ่อมแปลงรถจักรซะก่อนเนาะเอาเครื่อง
มีเป็นที่ยักแปลง
รถจักรลงไป ให้เขาเช็ก ให้ร้าน ร้านใหญ่เพิ่นทางบ้านนาบ่อเพิ่นเช็ก หลังจากนั้นก็สิได้เดินทาง เดินทางต่อเนาะ เอาเครื่องลง ตอนนี้ก็เราเดินทางต่อฮอดทางแว่ ทางแว่ของ บ้านทางแบงนาบ่อ นี่จะเป็นทาง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายจะเป็นทางแว่เข้าเมืองวีระบุรี นี่กำลัง สืบต่อสานต่อในการเดินทางบ้านหนองกระแดงเนาะ หนองกระแดง วีระบุรีแต่ทางงาม ทางก็งามงาม แต่ก็เราก็หลังจากที่ว่าเราเดินทางมาฮอดเมืองโตเมืองวีระเราก็ได้ซื้อไม้ขอบเพดาน ขอเจริญพร